คนฉลาดจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ เพราะว่ามันจะทำให้ความฉลาดของเขานั้นกลับทำลายตัวเอง เพราะว่าความฉลาดนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะคนฉลาดก็จะได้เปรียบผู้อื่นในเรื่องของความจำในเรื่องของไหวพริบในเรื่องของสติปัญญา และคนรอบข้างก็จะชื่นชอบนะครับ สังคมจะชื่นชอบคนฉลาด แต่ว่าถ้าคนฉลาดทำสิ่งที่ไม่ฉลาดก็มีนะครับ เพราะบางคนฉลาดแค่สมอง แต่ไม่ได้ฉลาดด้านอารมณ์ ไม่ได้ฉลาดในเรื่องของจิตวิญญาณ ไม่ได้ฉลาดในเรื่องของจิตใจ ก็ทำให้เขาได้ล้มเหลวได้ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงบอกว่าคนฉลาดเขาจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้นะครับ เรื่องแรกนะครับ สิ่งที่คนฉลาดจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ทำก็คือเขาจะไม่อวดดีไม่เย่อหยิ่ง ยิ่งคนฉลาดยิ่งรู้มากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งถ่อมใจเงียบเรียบง่าย สังเกตนะครับ คนที่รวยฉลาดจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยโอ้อวดเท่าไหร่ แต่คนที่รวยแต่ไม่ค่อยฉลาดนะครับ ก็โอ้อวด สิ่งที่สองที่คนฉลาดเขาจะไม่ทำนะครับ ก็คือเขาจะไม่เป็นคนที่ทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ เขาจะเป็นคนที่มีจิตใจที่สงบ มีชีวิตที่สุขุมนะเพราะว่าคนฉลาดจริงนะครับ ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีเรื่องมีราวไม่สงบโอ้อวด และจิตใจที่ว้าวุ่นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แค่ฉลาดที่สมองแต่ไม่ได้ฉลาดที่จิตวิญญาณ แล้วก็อารมณ์และหัวใจ สิ่งที่3นะครับ คนที่ฉลาดนะครับ สิ่งที่เขาจะทำส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเขาจะไม่เย่อหยิ่ง อย่างบางคนนี่ยกตัวขึ้น บางคนเย่อหยิ่งนะครับ คนฉลาดจริงเขาจะไม่เย่อหยิ่งนะครับ เขาจะเป็นคนที่เรียบง่ายสุภาพ แล้วก็ให้เกียรติผู้อื่น และสิ่งที่4นะครับ คนฉลาดทำอะไรเนี่ย เขาจะไม่ทำแบบโอ้อวด เขาจะทำแบบเงียบๆ เราจะเห็นว่าปัจจุบันมีคนมากมายนะครับ โอ้อวดเนี่ยก็จะเป็นอันตรายแก่ตน แต่คนฉลาดจริงนะครับ เขาจะแอบทำแอบบริจาค แล้วก็แอบสร้างสิ่งต่างๆ แอบช่วยเหลือนะสิ่งที่5 คนฉลาดจะไม่คล้อยตามอารมณ์ จะสามารถปกครองอารมณ์ตัวเองได้ และใช้เหตุและผลและหลักการ สิ่งที่6นะครับ คนฉลาดนั้นสังเกตนะครับ เขาจะคบกับคนที่ควรคบ เลือกคบ และเขาจะมีเพื่อนสนิทไม่กี่คนนะครับ แต่เป็นเพื่อนสนิทที่จริงใจแล้วก็ที่ช่วยเหลือกันยาวนาน ดีกว่าแบบคนที่มีเพื่อนโอ้โหเข้าสังคมมากมายนะครับ แต่เพื่อนสนิทแทบจะไม่มีเลย เขาบอกว่าเพื่อนกินเนี่ยหาง่าย เพื่อนตายหายาก แล้วก็สิ่งที่7นะครับ คนฉลาดนั้นจะรู้จักจังหวะที่พูด รู้จักที่จะรู้ว่าพูดกับใคร เพราะว่าคนโง่ก็เป็นคนที่ อยากพูดอะไรก็พูดคิดอะไรก็พูดเขาเรียกว่าคิดดังๆแต่คนฉลาดนะครับจะคิดเงียบๆแล้วก็พูดในเวลาที่ต้องพูดคนฉลาดนั้นจะรู้จักคำว่าพอดีพอประมาณเขาจึงบอกว่าคนโลภนั้นก็จะตายเพราะความโลภแต่คนฉลาดนะครับก็จะรู้ว่าแค่ไหนกำลังพอดีพอประมาณ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้จากคนฉลาดเพราะว่าบางครั้งเราก็มากเกินไปหรือน้อยเกินไปการดำเนินชีวิตที่ฉลาดคือความสมดุลนะครับแล้วก็สิ่งที่8นะครับคนฉลาดสังเกตนะครับมักจริงใจพี่น้องสังเกตคนโง่นะครับเขาอาจจะหลอกขายหรือว่าหลอกเอาเปรียบได้ครั้งเดียว เมื่อคนรู้จักละตั้งแต่นั้นมานะครับคนก็จะเลิกคบเขาเพราะว่าเขาอาจจะดูฉลาดหลักแหลมมีทริกกี้หรือว่าเป็นคนที่เอาตัวรอดลื่นนะเพื่อความอยู่รอดเพื่อเงินเพื่อชื่อเสียง เพื่อคนจะได้ยอมรับแต่ว่าเมื่อความจริงปรากฏเขาก็จะไม่มีโอกาสอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงบอกว่าเป็นคนฉลาดแกมโกงไง หรือฉลาดที่เอาเปรียบผู้อื่นเขาก็จะได้มีโอกาสถ้าเป็นคนขายของนะครับจะขายได้ไม่กี่ครั้งหรือว่าถ้าเป็นเพื่อนฝูงคือคบได้ระยะสั้นนะครับคบได้สั้นๆคบยาวไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดแต่ไม่จริงใจนะแล้วก็สิ่งที่9นะครับคนฉลาดเนี่ยสำหรับผมนะครับคิดว่าเราต้องยำเกรงพระเจ้าเพราะทำไมครับเพราะว่าความยำเกรงพระเจ้านำไปสู่สติปัญญาพระเจ้าจะให้ปัญญาพระเจ้าให้เขาเข้าใจเมื่อเขายำเกรงพระเจ้าเพราะคนยำเกรงพระเจ้าจะรู้ว่าไม่ควรทำผิดศีลธรรมกฎหมายคนยำเกรงพระเจ้าจะรู้ว่าควรให้อภัยคนยำเกรงพระเจ้ารู้ว่าควรที่จะให้ความสำคัญให้คุณค่ากับสิ่งที่พระเจ้าให้คุณค่ากับ คนที่พระเจ้าให้คุณค่าแล้วก็ประการที่10นะครับคนฉลาดนั้นมักจะปรับตัวได้เสมอสังเกตนะครับบางคนเนี่ยสมองดีอ่านหนังสือเก่งความจำดีมากแต่อยู่ยากปรับตัวไม่ค่อยได้มีปัญหานิดหน่อยก็ฟูมฟายหรือกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะเขาปรับตัวไม่เป็น ดังนั้นคนฉลาดเนี่ยจะเป็นคนที่ปรับตัวอยู่เสมอ ดังนั้นคนปรับตัวอยู่เสมอไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่ไม่สัตย์ซื่อหรือไม่เก่งนะครับก็รู้ว่ามันไม่ดีรู้ว่ามันไปต่อไม่ได้และรู้ว่าสถานการณ์คนเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนแล้วก็ต้องปรับตัวนะครับนั้นอย่าให้เป็นคนฉลาดที่ไม่ฉลาดเรื่องอารมณ์ฉลาดแค่ความคิดไม่ได้นะครับหรือฉลาดแค่สมองท่องหนังสือไม่ได้ต้องปรับตัวนะครับประการที่11นะครับสิ่งที่11ก็คือคนฉลาดนั้นก็จะดูแลจิตวิญญาณตัวเอง ดูแลจิตใจตัวเองแน่นอนนะครับถ้าเราดูแลจิตใจก็จะทำให้อารมณ์เราดีถ้าเราดูแลจิตวิญญาณก็ทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ด้วยเหตุนี้เองความฉลาดอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีการสื่อสารมีความสัมพันธ์ดังนั้นจิตใจที่เติบโตและจิตวิญญาณที่เติบโตต้องไปด้วยกันด้วยนะครับนี่คือลักษณะคนที่ฉลาดที่สมบูรณ์ที่แท้จริงนะสิ่งที่12นะครับคนฉลาดนั้นมักจะแคร์คนอื่นด้วยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ฉลาดและมีน้ำใจเป็นคนฉลาดที่ มีเมตตา เมื่อเขาดูแลผู้อื่น แคร์ผู้อื่น ผู้อื่นก็จะแคร์เขา แล้วก็ 13 นะครับ คนที่ฉลาดนะครับ เขาจะสามารถยืดหยุ่นได้ ปรับเปลี่ยนได้ วิธีการนี้ไม่ได้ ก็เปลี่ยนเป็นอีกวิธีหนึ่ง หรือถ้าจำเป็นต้องยืดหยุ่น ก็ต้องยืดหยุ่น จำเป็นต้องเข้มงวด ก็ต้องเข้มงวด คือเขาสามารถที่จะยืดหยุ่น เข้มงวด เคร่งครัด และประนีประนอม นี่คือคนฉลาดที่จะสามารถ handle บรรยากาศกับคนเนี่ยให้ไปตลอดรอดฝั่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่ 14 นะครับ คนฉลาดนั้นมักจะเป็นคนที่กลับใจไว คำว่ากลับใจไวหมายความว่า รู้ผิดรู้พลาดแล้วเปลี่ยนเลย ทำผิดทำพลาดทำบาปแล้วกลับใจใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าคนไม่ฉลาดนะครับ บอกอย่างพระคัมภีร์บอกว่า เขารู้ว่าเขาเดินในความมืด เขาก็เดินไป เขารู้ว่าเขาจะตกท่อ เขาก็เดินไป เขารู้ว่าเขาเดินในวิถีแห่งความอาธรรม เขาก็เดินไป อันนี้คือคนที่ไม่ฉลาด แต่คนฉลาดพร้อมจะกลับใจใหม่ เริ่มต้นใหม่ ถึงคนจะด่าเขานะครับว่าเขาอ่ะทำไมอ่ะ เปลี่ยนอีกละ เอ้าก็เพราะว่ามันผิดพลาด มันไม่ถูกต้อง พร้อมกลับใจใหม่นะครับ และสิ่งที่ 15 คนฉลาดนั้นจะคิดถึงผลลัพธ์ที่ตามมาเสมอ หลายคนทำอะไรไม่คิดถึงผลลัพธ์ตามมานะครับ มันแค่สนุก มันแค่ได้กำไร มันแค่ได้เปรียบ แต่ว่าผลลัพธ์ตามมาในอนาคตนั้นเขาไม่คิด ถ้าเป็นคริสเตียนนะครับ จะมีคำสอนบอกว่าทำอะไรเนี่ยคิดถึงหัวใจพระเจ้าด้วยว่าพระเจ้าพอพระทัยไหม หรือมีคนหนึ่งชื่อจอห์นบีเวียนะครับ เขาบอกว่าทำอะไรเนี่ยให้คิดถึงชีวิตนิรันดร์ไว้ ว่ามันส่งผลต่อชีวิตนิรันดร์หลังจากความตายของเราไหม เพราะตายไปแล้วตายไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องทำดี ก็ไม่ต้องรับใช้ แต่ว่าเราตายไปแล้วเนี่ย เราจะต้องมีบำเหน็จรางวัล เราต้องรายงานตัวต่อพระเจ้า ต้องคิดถึงผลที่บั้นปลายที่จะตามมา และอีกคำหนึ่งที่ผมชอบนะครับ มีคนหนึ่งชื่อบ๊อบบี้คลินตันเขาบอกว่าทำอะไรคิดให้ดี เพื่อเราจะได้จบดีนะครับ finish well นะก็คือการจบดี ถ้าเราจบไม่ดีทำไปก็ไม่มีประโยชน์ ต้องคิดถึงผลลัพธ์ที่ตามมานะครับ และ สิ่งที่ 16 ที่คนฉลาดมักจะทำอยู่เสมอนะครับ ก็คือเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย โอ้นี่สำคัญมาก บางคนนี้แล้วแต่อารมณ์ บางคนไม่มีวินัย บางคนบังคับใจตัวเองไม่ได้ ทำแล้วแต่อารมณ์ จึงทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ 17 นะครับ สิ่งที่คนฉลาดเขาจะไม่ทำคือความไม่สมดุล เขาเข้าใจว่าไม่สมดุลไหมครับ อาจารย์ใช้ศัพท์อีกคำหนึ่งแล้วกันว่า คนที่เสพติดนะคนที่หลงไหล คนที่เสพติด คนที่หลงไหลเนี่ยก็คือว่าเสพติดเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่สนใจเรื่องอื่นเลย หรือหลงไหลเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ไม่สนใจเรื่องอื่นเลย ในความหมายนี้ก็หมายความว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สมดุล เราชอบอะไรนะครับเราก็มุ่งแต่สิ่งนั้น และไม่สนใจสิ่งอื่นเช่นบางคนก็มุ่งแต่งานไม่สนใจสุขภาพบางคนก็หมกมุ่นแต่สุขภาพไม่สนใจความสำเร็จไม่ได้มีความอดทนไม่ขยันทำงานหรือบางคนนะครับก็ไม่สมดุลไม่ได้สนใจเรื่องของจิตวิญญาณไม่ได้สนใจเรื่องของจิตใจไม่ดูแลสุขภาพบางคนก็ไม่ดูแลครอบครัวคือสำเร็จก็สำเร็จด้านเดียวสำเร็จแค่ที่ทำงานแต่ล้มเหลวด้านครอบครัวชีวิตที่เติบโตนะครับของคนที่ฉลาดนั้นเขาฉลาดที่จะสมดุลค่อยเป็นค่อยไปเพราะชีวิตเรานั้นเป็น long term นะครับใช้เวลาระยะยาวมันไม่ใช่ช่วงสั้นๆเราจึงต้องสมดุลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะคนที่สมดุลคือคนที่ฉลาดที่สุดถึงแม้ไม่สำเร็จรวดเร็วเพราะบางคนดูเหมือนนะครับทำงานเนี่ยสำเร็จรวดเร็วนะครับแต่บ้านก็ไม่เรียบร้อยลูกก็ไม่เรียบร้อยชีวิตจิตวิญญาณก็ไม่เติบโตมันสำเร็จรวดเร็วในด้านเดียวไม่สมดุลแต่ความสมดุลนั้นมันค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าเราต้อง handle ดูแลทั้ง 4-5 ด้านชีวิตส่วนตัวชีวิตความสัมพันธ์พระเจ้ากับครอบครัวกับที่ทำงานมันต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่างสมดุล จึงจะทำให้เราสำเร็จอย่างสมดุลและสมบูรณ์อย่าสำเร็จด้านเดียวนะครับวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรเราขอให้เราเป็นคนที่ฉลาดและประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีครับ